สวัสดีค่ะ พบกับเจนช่อง TJ academy นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากคุณแม่หรือคุณผู้ปกครองคนไหนนะคะ มีงบประมาณจำกัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ ไม่มีเวลาหรือแม้กระทั่งสนใจที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ก็คือ self learning นะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะผลักดันให้เด็กๆสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ หรือแม้กระทั่งภาษาที่สาม การเรียนรู้ด้วยตัวเองในสมัยนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่คุณเปิดใจนะคะ วันนี้ที่เจนนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากการเล่นเกมนะคะเพื่อนๆ หากคุณคนหนึ่งนะคะที่มีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ ลองให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกมนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เจนนำมาแชร์เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ ที่น้องตองเจนะคะ ได้ใช้เวลามาสักระยะหนึ่งนะคะ กับเกม Minecraft นะคะ เกมเป็นเกม Minecraft นะคะ ซึ่งเกม Minecraft ก็มีข้อดีหลายๆอย่างนะคะ ที่เจนมองว่าเราสามารถที่จะใช้เกมนี้มาผลักดันให้เด็กๆเขาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาและที่สำคัญที่สุดนะคะ เพื่อนๆก็คือเด็กๆเขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก เขาชอบเล่นเกมใช่ไหมคะ เราก็ให้เขาเล่น ให้เขาทำในสิ่งที่เขาชอบ เขาแฮปปี้ เขามีความสุข พอเขามีอารมณ์แบบนี้ เวลาเราสอนอะไรนะคะ เราจะให้เขาเรียนรู้ภาษาเพิ่ม เขาก็จะทำได้ ได้เร็ว ได้ง่าย เพราะว่าเขาอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มีความสุข สำหรับเกม Minecraft นะคะเพื่อนๆ อันดับแรกเลยนะคะ ในเกมเกมนี้นะคะ เล่นกันทั่วโลกนะคะ ในเกมเกมนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ในเกมเกมนี้นะคะ เขาก็จะ สร้างสร้าง mod ขึ้นมา ซึ่ง mod แต่ละแต่ละเวอร์ชันเนี่ย ผลักดันให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ ตรงนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่เจนตัดสินใจให้น้องตองเจเขาเล่นเกม Minecraft เกมมีหลายเกมนะคะ บางเกมก็ไม่เหมาะกับเด็กๆ คุณผู้ปกครองหากอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของเกม อยากจะฝึกและให้ลูกๆเรียนรู้ในเรื่องของภาษาอังกฤษ ลองเปิดใจกับเกมเกมนี้ดูนะคะ คือเกม Minecraft นะคะ ก็ในส่วนของการเรียนใช่ไหมคะ เจนมีเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆ เคล็ดลับที่จะทำให้เด็กๆเขาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากการเล่นเกมได้นั้นนะคะ ก็คือว่า ให้เขาเรียนให้เขาเรียนแบบธรรมชาติ การเรียนแบบการเรียนรู้โดยผ่านการเรียนแบบธรรมชาติ ก็คือการฟังและการใช้เลย การพูดเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เขาเข้าถึง ภาษาเข้าใจภาษาได้มากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือพอเขาชอบเขารักนะคะ แล้วทำบ่อยๆในทุกๆวันจนเป็นกิจนิสัยเขานะคะ เขาก็จะซึมซับมันไปได้เองโดยอัตโนมัติในแบบของเขานะคะ โดยที่เราจะไม่กดดันเขาในเรื่องของ tense เขาจะพูดผิดพูดถูก วันนี้เขาอาจจะพูดผิด grammar แต่เขาแค่สื่อสารแล้วรู้เรื่องนะคะ เราก็ให้กำลังใจเขานะคะ วันนี้นะคะเป็นแค่เบื้องต้นนะคะ ที่เจนนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆกันนะคะสำหรับ อี พี ถัดไปนะคะ เจนจะมาแชร์เทคนิคนะคะ เทคนิคนะคะ ว่าจะให้เด็กจำคำศัพท์อย่างไรในเมื่อคำบางคำมันคือคำที่ใช้ในการเล่นเกม แต่เราจะมีวิธีการค่ะ ที่จะใช้คำศัพท์ในเกมนะคะ มาสอนให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆเข้าใจในภาษาอังกฤษจากสิ่งที่เขาชอบนะคะ เจนก็มีเทคนิคนะคะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ พบกันใน อี พี ที่สองนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ